กลุ่มงานศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดมุกดาหารครับ
มุกดาหารวันนี้มาทำอะไรครับที่บ้านลุงพลครับ
วันนี้ก็เนื่องจากว่าทางจังหวัดทางท่านผู้ว่าท่านเดินทางมา
ครับ
ในพื้นที่เมื่อ 18 ตุลาที่ผ่านมานะครับ เพื่อมาช่วยเหลือผู้ที่กระทบ
โควิด
จากพายุ
พายุ
ก่อนนะครับทีนี้ก็
อืม
เมื่อท่านมาวันที่ 18 ปั๊บก็มีชาวบ้านในบ้านมะนาวร้องเรียน
อืม
สะพานชำรุดสะพานที่ข้ามไป
อืม
ทำการเกษตรนะครับ
อืมตอนนี้แก้ไขหรือยังครับ
ครับ ก็ตอนนี้เราก็ลงมาท่านผู้ว่าก็มอบหมายศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดหน่วยงานที่เขาลงมาดูข้อเท็จจริงนะครับ ก็มีแนวทางแก้ไขเรียบร้อยแล้วครับ
อืม ครับ
ระยะด่วนที่จะลงมือพรุ่งนี้ก็คือแบริ่ง
ค่ะวันนี้ก็ศูนย์ดำรงธรรมผ่านมาท่านก็เลยมาแวะเยี่ยมแวะชม
ครับปภเขต 7 สกลนคร จะเอาแบริ่งมาลงก่อน
ครับ
ก็จะสามารถใช้ได้ระยะที่สองคือซ่อมแซมนะครับซ่อมแซมก็ทางอำเภอก็ใช้งบของ
พี่น้อง
เพราะว่าตอนนี้พื้นที่ของบ้านมะนาวเนี่ยประกาศภัยพิบัติแล้ว
อืมอืม
ก็จะใช้งบของปภ ทำการซ่อมแซมครับส่วนระยะยาวก็ มีทั้งการจะสร้างสะพาน นะครับ แต่ตอนนี้ก็มันเป็นโครงการใหญ่ที่ แขวงถนนชนบทเขารับไป แต่ว่าตรงนี้ต้องเข้าใจว่าตรงนี้มันอยู่ในเขตป่าไม้
อืม
นะครับ คือกระบวนการขั้นตอนมันต้องไปตามขั้นตอนนิดนึงต้องขออนุญาตป่าไม้ถูกต้อง
อืมฮึ
ก็แนวโน้มว่า น่าจะ ได้สะพานในเรื่องอนาคตนะครับ
ครับ
งบปี 64ก็ประมาณนี้ครับท่านครับ
ครับ ครับ <chuckles>
นอกจากกรณีที่บ้านมะนาวใช่ไหมฮะ
ครับ
มีกรณีอย่างอื่นอีกไหมครับที่ชาวบ้านเขาร้องไปอย่างที่ศูนย์ดำรงธรรมที่ต้องการแก้ไขด่วน
มีครับผม เมื่อเดือนที่แล้วนะฮะก็ลงมาที่บ้าน
เป็นเรื่องอะไรครับผม
กกตูม
บ้านกกตูม
ก็เรื่องไฟฟ้าชาวบ้านเขาต้องการไฟฟ้าขยายเขตแต่ก็ขออนุญาตนำเรียนว่า
ไฟฟ้าเป็นอะไรครับ อืม ครับ
ชาวบ้านส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่ของเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็อยู่เขตป่าไม้แต่บางท่านก็ได้รับ
อืม
อนุญาตให้อยู่ถูกต้อง บางท่านก็อยู่แบบถูกต้องนะครับฉะนั้นในการขอขยายเขต ไฟฟ้าต่างๆเนี่ยมันต้องดูตั้งแต่ว่าถูกต้องไหม
อ๋อ
ครับงบประมาณอบตมีไหมครับบางเคสเนี่ย ไฟฟ้าเขาอุดหนุนด้วยแต่ว่าอบตต้องอุดหนุน และผู้ขอใช้เนี่ย บางทีก็ต้องเป็นส่วนออก
อืม
ก็ทุกเรื่องครับอันไหนที่แก้ได้ แก้เบื้องต้นไปก่อนอันไหนที่ไม่สามารถที่ขั้นตอนยังไงก็ประสานงานครับท่านผู้ว่าก็ให้ประสานงาน
อืม ก็ต้องดูเรื่องของกฎหมายด้วยใช่ไหมครับอืม
ดูกฎหมายเป็นหลักครับครับจะช่วยได้ก็คือกฎหมายเป็นหลักหนึ่งกฎหมายเป็นหลักมีหน่วยงานรับผิดชอบมีงบประมาณ ครับแต่ว่าที่เราทิ้งไม่ได้ก็คือกฎหมายครับ
ครับ
คือเราทำตามระเบียบกฎหมายทำนอก
ครับเพราะฉะนั้นก็ฝากชาวบ้านไว้ด้วยนะครับว่าสิ่งที่เจ้าที่ทำก็ดูในเรื่องของกฎหมายเป็นหลักนะครับถ้าอันไหนที่ผิดกฎหมายเจ้าที่ก็
ครับ มันเกินอำนาจครับทำไปมันก็สุ่มเสี่ยงที่จะโดน157
อ่า อ่า ครับอืม
ครับและผลงานของศูนย์จังหวัดนะครับก็ท่านสามารถดูใน Facebook
ครับ
แล้วก็ดู YouTube
อือฮึ
มันก็จะมีประจำ
แล้วมีอะไรฝากถึงแฟนคลับลุงพลบ้างไหมครับ
ก็ไม่มีครับเพราะอยู่จังหวัดเดียวกันอยู่แล้ว
อ๋ออยู่จังหวัดเดียวกันอยู่แล้วนะ
อยู่ด้วยกันส่วนท่านที่มาก็ ระมัดระวังนิดนึงเรื่องการจราจรนะครับฝากนิดนึงเรื่องการจราจรอะไรอุบัติเหตุต่างๆนะครับ
อืม
ห่วงความปลอดภัย
แค่นั้นเองผมไม่ห่วงเรื่องอื่นนะครับมา
ครับ
ห่วงความปลอดภัยเป็นหลัก
ก็อุดหนุน มาอุดหนุนชาวบ้านเราก็ดีใจแล้วมีรายได้เข้ามาครับ
อืม โอเคขอบคุณท่านรองผอมากนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
คุณค่ะที่แวะมาเยี่ยมนะคะเด้อ
ผมจำผิดนะผม
<laughs> เอ้ยเหมือนเราเป็นนักข่าวเลย
คล้ายกัน